สวัสดีครับทุกท่านครับผมผมออฟนะครับจาก ดับเบิลยู Smart นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับผมมาพบกับผู้บริหารแสงอรุณออโต้นะครับผมพี่เทพนั่นเองนะครับผมพี่เทพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่เทพครับผมก่อนที่เราจะมาทำภารกิจฉีดฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผม
ครับผม
ผมอยากจะปรึกษาพี่เทพนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยทางแสงอรุณออโต้นะครับผมมีมาตรการสู้โควิด สิบเก้า ยังไงบ้างครับผม
อ๋อของเรานะครับเบื้องต้นนะครับเราจะมีจุดคัดกรองนะครับก็จะตรวจไข้ทุกคนนะครับแล้วก็มี แอลกอฮอล์เหลวนะครับเช็ดมือแล้วก็แจกแมสกับทุกคนเลยนะครับส่วนการเซ็นสัญญาเนี่ยเราต้องช่วงนี้ขออนุญาตให้เซ็นด้านนอกออฟฟิศนะครับ นะวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยสำหรับวันที่ลูกค้าเยอะๆนะครับเราจะมีโต๊ะเรียงเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟแนนซ์นะครับทุกธนาคารเลยนะครับมามารอทุกท่านเลยในการเซ็นสัญญานะครับผม
ครับผมทีนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าผมเป็นลูกค้าที่มั่นใจแล้วว่ามาที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนแต่ไม่อยากมาเพราะว่ากลัวหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ทางพี่เทพมีบริการที่จะส่งรถไปให้ลูกค้าไหมครับผม
ครับ ครับผม ของเรานะครับจะทำแสงอรุณออโต้คาร์เดลิเวอรี่นะครับก็มีบริการนะครับส่งนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็ตามนะครับจะเชียงใหม่จะสุราษฎร์จะอุดรขอนแก่นนะครับก็สามารถทักมานะครับเราจะมีน้องเซลล์คุยนะครับส่งรูปรถให้ดูจนพอใจแล้วก็มีการวิดีโอคอลให้ดูรถนะครับจนพอใจหลังจากนั้นนะครับโอนจองมาเราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงจังหวัดของคุณเลย
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นพอหลังจากอนุมัตินะครับเราก็ขับรถส่งถึงบ้านคุณเลยครับผม
โอ้โหครับผมท่านผู้ชมได้ยินแล้วใช่ไหมครับผมไม่ว่าท่านท่านผู้ชมจะมาดูรถที่นี่หรือว่า Delivery นะครับผมสามารถซื้อขายรถอย่างสบายใจแน่นอนครับผมทีนี้ครับพี่เทพพี่เทพพอมีโปรโมชั่นอะไรโดนๆให้ท่านผู้ชมได้ไหมครับผมที่อยากจะตัดสินใจซื้อรถในช่วงนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับ ยินดีครับสำหรับเราตอนนี้นะครับโปรโมชั่นเราออกรถ หนึ่งพัน บาททั้งเต็นท์นะครับขับฟรีหกเดือนทั้งเต็นท์เลยฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์สองปีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองปีรับประกันหากตรวจพบว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนเต็มราคาขายนะครับพร้อมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน นะครับแล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์จาก ดับเบิลยู Smart ด้วยครับช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบรถยนต์นะครับมาตรฐานจากมิตรแท้ประกันภัยด้วยนะครับนะฮะแต่นี้ก็ไว้ใจได้เลยแล้วก็ในช่วงหกเดือนนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องผ่อนเลยค่างวดทั้งหมดมาเท่าไหร่นะครับผมดูแลให้นะครับแล้วก็อาชีพไหนลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ
ครับผม ท่านผู้ชมได้ยินแล้วใช่ไหมครับผมโปรโมชั่นเมื่อกี้เหมือนแรปเลยนะครับผม
ครับ
ถ้าผมเป็นทุกท่านนะครับผมผมแนะนำให้มาซื้อรถยนต์มือสองคุณภาพดีที่แสงอรุณออโต้เลยนะครับผมพี่เทพครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราเลยดีไหมครับผม
โอเคครับลุยเลยครับครับสวัสดีครับ
นะครับพี่เทพครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ